สวัสดีนานานะครับอ่าผมน้าเต่านะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะวันนี้ไม่ได้ไปตกปลานะครับเพิ่งจะตื่นนะเมื่อคืนออกกะมานะเพิ่งตื่นทีนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับก็ วันนี้ feel ว่างๆนะ feel ว่างๆอ่า คือเรื่องของเรื่องไปตกปลาไม่ไหวนะ อ่าวันนี้เดี๋ยวมาแนะนำนะครับนานาว่า จะตกปลาเนี่ย ต้องมีอะไรนะ มันต้องมีคันเบ็ดแน่นอนนะครับมันต้องมีคันเบ็ด ทีนี้ เราจะเลือกยังไงนะครับสำหรับมือใหม่นะหรือมือเก่าที่เก่งๆแล้วก็ นะ ดูได้ดูได้ <laughs> ดูได้ดูได้ นะอ่าสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับ ก็ สมัยนี้นะอุปกรณ์ตกปลาก็ โอ้โหมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับราคาก็ถูกด้วยนะครับ จับต้องได้ง่ายนะก็ แล้วแต่นะกำลังงบกำลังทรัพย์นะครับว่าท่านมีงบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนี้พันกว่าบาทก็โอ้โหอาจชะดงชะโดไซส์ห้าหกเจ็ดโลสบายๆแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ ในสไตล์ของผมนะสไตล์ของผมที่ผมใช้นะครับมีอะไรบ้างนะ อ่าเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางให้กับนานาที่ ไม่รู้จะเลือกนะอุปกรณ์แบบไหนนะไปใช้นะครับเลือกสเปคยังไงนะครับเลือกรอกแบบไหนคันแบบไหนนะอ่ะวันนี้เดี๋ยว เอาแนวทางของผมไปใช้นะ อันนี้เป็นนะความคิดส่วนตัวนะครับไม่ทับทางใครนะใครใช้อยากใช้แบบไหนใช้ได้หมดนะอันนี้เป็นแนวทางที่ผมเลือกใช้นะครับ ที่ผมเลือกใช้นะส่วนตัวนะส่วนตัวนะไม่ดราม่านะ ส่วนตัวนะผมจะแยกนะครับชุดปลาช่อนกับชุดชะโด แยกกันเลยแยกกันสิ้นเชิงนะครับผมจะไม่ใช้รวมกันนะครับ นะเพราะว่า ผมต้องการอรรถรสในการตกปลานะครับต้องการความสนุกนะครับในการตกปลานะครับอุปกรณ์ก็จะจัด ให้อยู่ในระดับที่ตัวเองชอบนะตัวเองชอบนะตัวเราเองนะชอบ ว่าเออชอบใช้คันสเปคนี้ชอบใช้รอกตัวเท่านี้อะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอามาเริ่มที่ชุดปลาช่อนนะชุดปลาช่อนผมจะใช้คันนะครับ อ่าพิกัด ห้าขีดสิบนะห้าขีดสิบปอนด์นะครับอ่าเป็นคันจากค่าย Tailwalk Full Length นะตัวนี้นะครับ ห้าขีดสิบโอ้โหนาๆจะจะบอกว่าเอ๊ะทำไมห้าขีดสิบมันพอเหรอ พอครับพอครับเพียงพอครับเหลือเฟือนะครับห้าขีดสิบ นะ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะแต่สำหรับผมในห้าขีดสิบเพียงพอนะครับอ่า อันนี้มาดูคันกันนะครับคันตัวนี้เป็นคัน Tailwalk Full Length นะ เจ ดี เอ็ม นะครับนะดู นะครับที่เลือกใช้ค่ายนี้เพราะว่าติดใจนะครับ ผมใช้ Tailwalk มาก็โอ้โหหลายปีนะตั้งแต่ตัว Casey Bass นะครับ Casey Bass Black Hole นะครับก็ใช้มาอ่าตอนนี้มี Full Length ออกมาก็ไปเห็นครั้งแรกนี่สวยงามถูกใจชอบเลยชอบเลยนะ อ่าแล้วก็ไปเห็นสเปคคันนะอ่าเดี๋ยวดูสเปคคันหน่อยนะสเปคคันก็ความยาวนะครับหกฟุตสิบนะหกฟุตสิบ นะครับก็ระบุพิกัดสายมาห้าขีดสิบปอนด์นะครับ จะเห็นไหมเอ่ยนะห้าขีดสิบปอนด์นะครับ power คันนะครับระบุมาเป็น เอ็ม แอล นะ ซึ่ง ที่ผมบอกว่ามันพอกับงานปลาช่อนเพราะว่า power คันนะฮะ power คันตัวนี้ นะครับระบุมาที่ medium light นะครับปานกลางมาทางอ่อนนะ ซึ่งผมตกปลาเนี่ยปลาช่อนเนี่ยผมจะจะยึดไม่ได้ยึดติดกับเหยื่อประเภทเดียวนะครับ ผมจะใช้เหยื่อหลากหลายนะทั้งกบยางไว้เอกบยางใบหลิวนะครับเหยื่อยาง ต่างๆครับเดินหนอนนะตีพวกกระดีเล็กๆนะตัว spinner spinnerbait อะไรเงี้ย นี่คันที่จะเหมาะกับเหยื่อ ขนาดเล็กพวกนี้ก็ต้องเป็นคันที่ อ่าปลายไวๆนะพวก fast action ทั้งหลายนะพวกเป็น premier action เป็น fast ทั้งหลายนะครับแล้วก็ อ่า พิกัดสายไม่ใหญ่เกินไปนะซึ่งตัวนี้ห้าขีดสิบโอ้โหตอบโจทย์ผมมากนะครับ power คันที่ให้มาเป็น เอ็ม แอล นี่โอ้โห บอกได้เลยว่าอลังการมากนะครับ action คันอันนี้ติดใจส่วนตัวนะส่วนตัวอาจจะมีคันที่มันดีกว่านี้นะแต่ผมตัวนี้ผมจบแล้วผมจบตัวนี้เลยนะครับ นะนานาถ้า สนใจก็ลองไป หาซื้อดูนะครับเรื่องราคาไปสืบกันเอาเองนะไม่ไม่ไม่พูดนะ <laughs> นะอันนี้คันชุดปลาช่อนนะอ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนรอกที่ใช้กับงานปลาช่อน นะครับ ตัวจบนะตัวจบเลยนะสำหรับหลายๆคนคิดว่าเป็นตัวจบนะครับ Alpha เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับ เป็น Alpha ยุคใหม่แล้วยุคใหม่นะมันจะมีตัว T-Wing เนี่ยมาเนี่ยตัว T-Wing เนี่ย อ่าไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเกียร์สายเนี่ยนะ มันดีตรงไหนนะครับ มันจ่ายสายได้คล่องนะครับมันจ่ายสายได้คล่องเลยนะครับแล้วก็เรื่องระบบอ่าระบบหน่วงนะครับที่เป็น Max Force นะครับทำงานได้ดีกับหน่วงแม่เหล็กเป็นหน่วงแม่เหล็กนะทำงานได้ดีมากนะครับ อ่าโจทย์ของผมคือรอกที่ใช้จะต้องเล็กเข้ามือ นะครับแล้วก็คุมฟู่ได้ง่ายนะครับ ซึ่งอ่าหน่วง Max Force ของ อ่าได้ว่ามันตอบโจทย์ตรงนี้นะครับมันคุมฟู่ง่ายนะครับคุมฟู่ง่ายมากปรับก็ง่ายนะครับผมใช้เหยื่อหลากหลายอย่างที่กล่าวไว้แล้วว่า เหยื่อที่ผมใช้ แล้วแต่สถานการณ์มันหลากหลายนะครับการที่เราปรับ ความเข้มหน่วงได้ไวนะครับไม่ยุ่งยากมันจะทำให้เราได้เปรียบในเกมวันนั้นนะครับ กำลังเบรกตัวนี้ให้มา สี่จุดห้า กิโลเหลือเฟือนะเพียงพอเล่นชะโดยังได้เลยนะฮะก็ตัวนี้ก็ จัดชะโดมาแล้วนะไปดูได้นะครับในคลิปนะมีมีมีนะ <laughs> โดนชะโดมาแล้วนะ ก็ตัวเล็กนะเข้ามือหมุนนิ่มลื่นนะครับ ตามงบนะครับตามงบไปนะไม่ต้องมาตามผมนะ <laughs> ไม่ต้องตามผมทุกอย่างนะเอาตามงบตัวเองนะอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะ นะงานปลาช่อน คันต้องไม่แข็งมากนะครับ แล้วก็ รอกตัวเล็กเข้ามือ นะพอประกบกันแล้วจะตีง่ายตีไวนะครับตีง่ายตีไวไอ้เรื่องตีใกล้ตีไกล ไปนั่นกันเอาเองนะฮะ แต่ตีง่ายตีไวคล่องตัวนะงานปลาช่อนเหมาะมากนะ อ่ะต่อไปนะต่อไปเป็นงานชะโดบ้างนะครับงานชะโดนะครับก็ยังเป็นในส่วนของคันค่าย อ่า Tailwalk นะครับเนี่ยเป็น full length เหมือนเดิมนะตัวนี้พิกัดสิบยี่สิบนะสิบยี่สิบ ความยาวนะครับ เจ็ดฟุตสามนะครับเจ็ดฟุตสามอันนี้ท่อนเดียวเจ็ดฟุตสามนะครับ อ่า power คันเป็น heavy นะครับอ่านี่ตัวนี้ power lift สูงนะครับ power lift สูงมากนะดูลำหักลำโค่นนะดูด้ามนะ คันตัวจริงไม่ใหญ่มากนะกำลังดีกำลังดีนะเจ็ดฟุตสามนะครับ ชอบตรงที่มัน power คันเป็นเป็น heavy นี่แหละนะเกมหนักนะครับ เกมหนักการที่ว่าเราจะ control ปลานะครับ control ปลาให้อยู่ในแนวทางที่เราเล่นนะครับ อ่าไม่ใช่เอาไปงัดตะบี้ตะบันงัดนะการ control ปลานะครับสำคัญครับไม่ใช่คันแข็งแล้วจะไปงัดกระจุยกระจายหักนะครับ หักนะครับไปงัด โอ้โหสุ่มห้าสุ่มหกนี่หักนะฮะ อ่าก็ตัวนี้นะครับ ที่เลือกใช้เพราะว่า เป็นคันที่ยาวนะผมไม่ได้ค่อยได้ลงเรือนะครับผมจะตีชายฝั่ง ซะส่วนใหญ่นะริมบ่อขอบบ่อริมน้ำนะอย่างงี้อะไรเงี้ยครับ ทีนี้ชะโด นะครับบางทีขึ้นไกลๆเราตีไม่ถึงนะครับ เราตีไม่ถึงนะครับบางทีหกฟุตหกฟุตหกหกฟุตเก้า เคยใช้แล้วตีไม่ถึงนะตีไม่ถึง อันนี้เจอเจ็ดฟุตสามเดี๋ยวมาลองดูจริงยังไม่เคยไปลองปลาเหมือนกันนะพวกนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งได้มาเพิ่งได้มานะครับ แต่ลองอ่าผมไปลองไอให้เพื่อนจับให้เพื่อนจับแล้วงัดขึ้นโอ้โห power lift โหดเหี้ยมอำมหิตมากนะ power lift นะคันก็เป็น fast action นะครับแล้วก็มีการ อ่า X lab X lab อะไรเขาเรียกอะไร X lab เหรอ นี่ X cross X cross เนี่ยตรงโคนคันมาให้เพิ่ม อ่าเพิ่มอะไรนะกำลังกำลังเพิ่ม power คันนะ ขอโฆษณามาอย่างนี้นะเดี๋ยวไม่รู้ลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาไปลอง ใช้ดูนะช่วงนี้ชะโดไม่ทันเขา <laughs> บอกได้เลยว่าไม่ทันเขาคนตกปลาเยอะมากนะวิทยานะครับ อ่ะส่วนรอกผมก็ประกบกับเจ้านะครับไดว่าทาทูล่านะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะ นี่ตัวนี้นะครับอ่ะตัวรอกก็ ใหญ่ขึ้นมาจากอัลฟา นิดนึงนะครับนิดนึง อ่าอัลฟามันเบอร์แปดสิบอันนี้เบอร์หนึ่งศูนย์สามนะ ก็เป็นรอกที่นะครับใช้งานได้อเนกประสงค์นะมีตัวทีวิงเหมือนกันนะตัวนี้แต่งเต็มผมแต่งเต็ม <laughs> แต่ spool เป็น spool เดิมใช้ spool เดิมหมดนะฮะมีเจ้าอัลฟาเดี๋ยวสั่ง spool ตื้อมาแล้วนะ ก็ตัวนี้ใช้งานมาได้ ร่วมปีนะร่วมปีถือว่าสอบผ่านนะครับเรื่องทั้งเรื่องของกำลังเบรกนะครับ เรื่องของการใช้งานทั่วไปนะ ทั้งปลาช่อนทั้งชะโดก็เอาอยู่สบายๆเลยนะครับ ด้วยงบอ่ากลางๆนะงบกลางๆก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างจบนะครับค่อนข้างจบนะใส่สายได้ก็ตั้งแต่ ไม่เกิน พี สาม กำลังดีนะครับผมก็ไม่ได้ใส่เกิน พี สาม อยู่แล้วนะฮะ นะตัวนี้ก็เป็นแนวทางให้นานาไปนะครับส่วนสายที่ผมเลือกใช้นะครับก็ มีเจ้าตัวนะครับ อ่า วาย จี เค นะตัวนี้นะครับตัวนี้นะ อะไรเนี่ยเป็นเมนตาแกรมเหรอเพนตาแกรมนะเพนตาแกรมนะก็เป็นสาย พี อี ญี่ปุ่นนะ เซ็ตผมเป็นญี่ปุ่นของญี่ปุ่นหมดนะฮะก็ มีงานปลาช่อนผมใช้อยู่ พี หนึ่ง ยี่สิบสองปอนด์นะครับยี่สิบสองปอนด์เส้นเล็กมากถูกใจนะครับแล้วก็ งานชะโดผมใช้ พี สองจุดห้า นี้เต็มเต็มแม็กของเขาและที่ที่หาได้นะครับก็สี่สิบห้าปอนด์นะครับก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับปอนด์ใหญ่แต่ว่าเส้นเขาเล็กนะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับชุดอุปกรณ์นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวทางให้นานานะครับ เลือกใช้กันดูนะเลือกลองเลือกดูนะครับสำหรับผมนะถ้าถามตัวผม อ่า งานปลาช่อนน่ะ ไม่ต้องไปใช้ใหญ่มากนะครับไม่ต้องไปใช้ใหญ่มากบางที เรา เวลาปลากัดอะปลาช่อนอะบางทีกัดทีนึงเนี่ยโอ้โหวัดกันกระจุยกระจายเลยนะฮะ ผมเห็นนะเด็กๆแถวเนี้ยนะวัดวัดปลาทีโอ้โหวัดกันสุดตัวเลยนะ ก็ ปลาดิบินขึ้นมาเลยนะมันอันตรายตรงที่ว่าถ้าไม่ติดปลาเนี่ยครับเหยื่อมันกระเด็นมานะครับเข้าหน้าเข้าตานะเจ็บตัวนะครับ ถ้าโดนคันก็คันหักเลยนะผมมีประสบการณ์ตรงนี้นะวัดปลาปลาไม่ติดนะวัดแรงๆเนี่ย เหยื่อกระเด็นโดนคันคันหักเลยนะครับมันค่อนข้างอันตรายนะ อันนี้วัดปลาก็วัดกันไม่ต้องแรงมากนะส่งสายให้เขากลืนให้เขากัดดีๆก่อนแล้วกระตกปลายคันขึ้นนิดๆหน่อยๆก็อยู่แล้วนะอยู่แล้วจริงๆเชื่อผม <laughs> นะครับไปรุนแรงกับเขามากไม่ดีหรอกนะครับ เราจะจะจะเจ็บตัวนะเสียทั้งเงินเสียทั้งร่างกายนะฮะ เจ็บตัวเจ็บกระเป๋าตังค์นะฮะเมียด่าอีกต่างหากนะฮะ นะก็ ยังไงก็ฝากนานาไว้ด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะแนวทางแนวทางนะเป็นแนวทางดีกว่า ครับให้นานา ได้ลองจัดชุดอุปกรณ์ของตัวเองนะครับได้เลือกใช้กัน อ๋อเดี๋ยวตัวนี้แถมให้แถมให้ ตกปลาบนแหนตกยังไงนะฮะตกปลาช่อนใต้แหนนะปลาช่อนเนี่ยโอ้โหแหน เยอะๆนะมีตัวขึ้นเราจะตกเขายังไงนะ ไปดูครับ
ครับสวัสดีนะนะนะครับ อ่ะวันนี้ จะมาแนะนำเทคนิคนะครับการ ตกปลาช่อนนะครับ บนแผงแหนแบบนี้นะจะทำยังไงนะครับถึงจะได้ตัวนะ เอาเราจะเริ่มจากเหยื่อนะครับเหยื่อที่ผมใช้นะจะเป็น อ่าประเภทเหยื่อยางนะครับเหยื่อยางแล้วก็ใช้ตัวเบ็ดที่เกี่ยวกับเหยื่อยางแบบนี้นะครับ อ่า เหยื่อยางอะไรก็ได้ครับตัว ไซส์พอประมาณนะ ให้มันสามารถกระแทกแหนลงไปได้นะครับ นะพอเราจะเดินบนแหนนะ แล้ววิธีการลากก็คือ เราจะกระตุกปลายคันนะครับแล้วลากมาด้วยครับ เหยื่อจะตบแหนนะครับ อ่าเหยื่อจะตบแหน ให้เกิดคลื่นน้ำบนแผงแหนนะครับแล้วปลาช่อนจะสนใจนะครับ ถ้าเขามาดูแล้วเป็น อ่าไซส์ที่เขาต้องการเขากินได้นะครับเขาก็จะกัดนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นะครับมีตัวขึ้นนะครับ ค่อยๆลากมาไม่ต้องรีบนะครับ ลากมันจะช้านะครับ เคาะปลายคันมาด้วยลากหยุดลากหยุดนะแล้วแต่เรานะครับ นี่แหนค่อนข้างบางอยู่นะฮะ เหยื่อจะสร้าง action บนผิวแหนนะครับ ถ้าปลาเห็นก็ มีโอกาสที่เขาจะกัดนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นขึ้นแถวนั้นนะ ครับตรงไหนที่มีตัวขึ้นนะ ก็ลองตีดูนะครับ เราเดาจุดที่เขาอยู่ไม่ได้ก็แผงแหนมองยากนะครับตรงไหนมีตัวขึ้นลองตีดูก่อนเลยนะครับ แต่จุดที่เหมาะสมที่เขาจะอยู่นะช่วงริมริมผัก ที่ผมตีไปนะฮะ ช่วงขอบขอบกกหญ้านะครับกัดนะครับ พอกัดปุ๊บนะเราส่งสายเลยนะครับ ส่งสายเช็คดูนะว่าปลาวิ่งไหมนะครับ ที่วิ่งนะฮะ แต่อยู่ไหนไม่รู้นะครับไม่กัดไม่โดนนะฮะกัดไม่โดน นะครับ พอกัดปุ๊บเรากด free spool ส่งสายเลยนะฮะ ถ้าสายวิ่งอ่ะโอเคนะรอวัดได้เลย อ่ากัดอีกแล้วนะฮะส่งสายนะครับกด free spool นะครับส่งสายนะ เช็คดูนะอ่าอย่างเงี้ยเช็คสายดู ว่ามีแรงต้านไหมอ่าอย่างเงี้ยวิ่งนะฮะ อย่างเงี้ยวิ่งนะครับเพราะว่า สายมาอยู่นี่แล้วนะเขาวิ่งกลับมานี่นะ หาตัวเขาให้เจอนะครับ เขาวิ่งย้อนเข้ามานะครับอ่ะอย่างเงี้ยมีความรู้สึกที่ปลายสายนะครับ เนี่ยวัดนะครับอยู่นะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ การส่งคือการให้เขากลืนนะครับนี่ครับใสใช้ได้ทีเดียวตัวนี้นะครับ นี่ครับ อัพโอ้โห นี่ครับ โอ้โหไซส์ตัวนี้ เกือบโลเลยทีเดียว นะ นี่นะครับ อันนี้ยังส่งเขายังไม่เกินนะยังกัดคาบอยู่เลยนะสังเกตจากตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดยังอยู่ที่ริมฝีปากเลยนะครับ นะก็ ประมาณนี้นะการใช้งานเหยื่อบนผิวน้ำนะครับผิวแหนผิวแหนไม่ใช่ผิวน้ำผิวแหนนะครับ ก็ ถ้าท่านนะครับ ใช้เทคนิคนี้ก็อาจจะประสบความสำเร็จในการ ตกปลาช่อนก็ได้นะครับ